จริงๆเพลงนี้เนื้อเพลงนะครับความหมายอ่ะคิดถึงผู้หญิงคนที่เขารักแต่ไม่รู้ว่าผมฟังเพลงนี้แล้วทำไมผมคิดถึงแม่ผมเหลือเกินผมคิดถึงผู้หญิงที่อยู่บนฟ้าเหลือเกิน รักและคิดถึงเสมอหัวใจร้องไห้อยากเจอพร่ำเพรื่อมากยิ่งกว่าเก่าท่อนนี้เลยฮะผมฟังแล้วผมคิดถึงแม่ผมก็เลยอยากจะบอกน้องๆว่าถ้าวันนี้ยังมีแม่อยู่ยังมีพ่ออยู่ดูแลเขาให้ดีๆหาเวลาไปกินข้าวเขาบ้างหาเวลาไปกอดเขาบ้างนะ รัก และคิดถึงเสมอหัวใจ ร้องไห้อยากเจอพร่ำเพอ มากยิ่งกว่าเก่า เหนื่อยและหนาวเหน็บ เจ็บมากมายบอกเบา เอาแป้งทาแก้มขาวขาวอย่าให้ลมหนาวคุดคุย คิดถึงเสมอ แม้ไม่ได้เจอทุกวัน มีให้ใครมาแบ่งปัน เพราะเรารักกันกองลุย ข้างขึ้นข้างแรม คิดถึงแต่แก้มตุยตุย มีสุดมีหลุดมีลุย รักเธอกองลุย นะแฟ ขอโทษที่เอาเพลงนี้ขึ้นมาร้องฮะแต่พี่ตรีอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าใครที่รัก คุณพ่อกับคุณแม่หรือว่าคนที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กๆมากๆนะครับต่อให้ผ่านไปกี่ปีคุณก็ ลืมมันไม่ได้สิ่งที่คุณจะทำได้คืออยู่กับมันให้ได้แค่นั้นครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ยังมีเวลาอยู่ก็ดูแลท่านให้ดีนะครับอ่ะ ไม่พาทุกคนเศร้าแล้วฮะแดนเซอร์เสร็จยังครับลูก